ว่าไงครับยินดีต้อนรับกลับสู่อุดรธานีครับ
วันนี้เราจะไป ล้างรูปกันนะจ๊ะ
ล้างรูปอะไรเอ่ย
รูปแต่งงาน
ใช้เวลานานเท่าไหร่ล่ะครับถึงจะได้ล้างรูปทั้งหมด
2 ปี อันนี้รูปตั้งแต่รับปริญญา5 ปี
ก็ต้องล้างด้วยเหรอ
ล้างสิคะ
หลังจากที่ทะเลาะกันตั้งนาน
ใช่
ไหนกลับมาถึงอุดรทำยังไงบ้าง
ไปทำหน้ามา
ใครทำให้
ทำเอง สามีจ่ายตังค์
ไปซื้อของทั้งหมดนะฮะ ลัง กล่องนาฬิกา นาฬิกา นาฬิกา มาเชล ตู้ทั้งหมดนี่ ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้ง ตู้ปลา
ที่นอนเขา เอามาจากกรุงเทพ
และก็ คุณมีมี่
ว้าว
และคุณมิมี่ก็โดดขึ้นมาบนนี้แล้ว
ไป
อ่ะ แล้วก็นี่ ที่นอนใหม่แมว
ไหนอีกอันนึงที่นอนแมวอยู่นี่
คร่าวๆ บ่อพักตู้ปลาหางนกยูง ตู้ปลาที่เพิ่งทำเสร็จระบบเป็นเซมิ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนเวลาเปิดไฟ โคมไฟพระจันทร์ ไปเอาคร่าวๆคุณภรรยา
บ๊ายบาย อันนี้ชุดเหมือนไปทะเลเราซ้อมไว้ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้เราจะไปไหนคะคุณสามีคะ
ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ครับ ก็ออกเดินทางพาไปร้านล้างรูป แล้วก็แม่ก็ฝากซื้อน้ำขิงชงเสร็จรูป ก็เดี๋ยวจะล้างรูปเสร็จก็แวะกลับเข้ายูดี พาไปโลตัสก็ได้ ไปซื้อน้ำขิงให้แม่เนาะ
อ่าฮะ วันนี้อากาศดีนะคะ ดูท้องฟ้า ไม่แดดเท่าไหร่นะ โอเค บ๊ายบาย ฉันอ้วน ดูหน้าฉันเป็นรู อันนี้ด้วย
อยู่ในบรรยากาศที่เงียบงัน
ใช่ อันนี้เอาทั้งหมดไหมคะพี่ อันรูปที่แต่ง รูปที่แต่งแล้วอันนี้พี่ดูก็พี่ดูบนนี้ แต่ว่าอันนี้คือแผ่นนี้นะคะหนูไม่ได้ตั้งชื่อ ตอนนี้เรามารับรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ต้องพูดหรอก
นะ
ไม่ใช่ขาตั้ง
แล้วเขา
ไงครับได้รูปมายังครับ
อ้าว หลังจากที่เราไปเอารูปแต่งงานกันมานะคะแล้วเราก็จะมานั่งดูรูปแต่งงานกัน
ว้าว
แต่งงาน
ดูรูปแมวไหมครับนี่บ้านน้องแมวครับนี่หลับปุ๋ย
แมวหลับปุ๋ยเลย
ไหนดูซิ
สามีมานั่งดูด้วยกันสิคะ
มาเดี๋ยวเขาถ่ายให้เอง
อ๋อ
ไหนโอเค
อันนี้เป็นรูปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ตอนนั้นสามีก็ยังผอมเพรียวอยู่ ผอมเพรียวอยู่ เสียงสูง อันนี้เราถ่ายในธีมอะไรคะเนี่ย
เกาหลีกรุ๊ป เมืองหนาวหนาว
นี่ธีมเกาหลีหนาวหนาว อันนี้ก็ธีมเกาหลีแล้วก็นี้เป็นแบบชุดไทย อันนี้ในมาในลุคของคุณแผนนะเปล่า
ไม่ แค่คุณหลวงเกิส
คุณหลวง แล้วเมียล่ะคะ เมียสวยเปล่า
จอมมาร
ไม่ใช่ อันนี้เป็นรูปเดี่ยวนะคะ ชุดไทย
แม่หญิงออแอ
อันนี้ลูกสามีมาในชุดสูทสกุล
เฮ้ยมันเป็นอดีต เฮ้อปัจจุบัน
<laughs> ปัจจุบันก็ได้อยู่ สังเกตว่าทุกคนก็มาไกลเหมือนกัน ดูจากหุ่นแต่ละคน แล้วมาดูนะปัจจุบันค่ะ แต่ละคนก็อ้วนตุ้ยกันไป
หลังจากรีวิววันนี้เสร็จแล้วท้ายคลิปมีการทำพิซซ่าให้ดูเนาะ
อ่าฮะ เราไม่ดูทีมเชอร์ล็อกโฮมกันหรอ
ไหนชุดเชอร์ล็อกโฮมเป็นไงก่อนจะไปดูทำพิซซ่ากัน
เดี๋ยวชุดเชอร์ล็อกโฮมเราไปไหน นี่ไงชุดเชอร์ล็อกโฮม สวยไหมคะ
ข้างๆชุดไทย
อันนี้เป็นแม่หญิง
แม่หญิงแอ
โอเค นี่เป็นรูปแต่งงาน รูปแต่งงานก็จะเยอะแยะมากมาย ไปยัง
ไปละเดี๋ยวไปทำพิซซ่ากันบากูส ช่วงท้ายคลิปแถม เราจะมาทำพิซซ่าส่งพ่อไปกรุงเทพ เมียมาแล้วก็พ่อก็ไปเฮ้ย
วันนี้เราทำพิซซ่ารสอะไรคะ
ทำพิซซ่ารส เรื่อยเปื่อย
ดูวัตถุดิบในการทำพิซซ่าของเรานะคะ วัตถุดิบทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ได้มาจากแมคโคร
ประมาณนี้นะ
แล้วขั้นตอนต่อไปทำเลยครับเชฟ
เอาของทั้งหมดมาเรียงครับเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จทีเดียวเลย
โอเคค่ะเลย
คนละแบบ อันนี้ใส่กุ้งลงไปฮะ อันนั้นใส่หอย กุ้งมันเหลือก็เลยต้องใส่เข้าไป นี่นะฮะวิธีการหั่นพิซซ่าอย่างเท่นะฮะ เรียบร้อยครับคมดิบ
อันนี้พิซซ่าหน้าอะไรนะคะ
จานไม่เสียบ่
คมจนบาดจานนิดหน่อย
ฮาวายเอียนปะ
นี่มันว่า
มันเป็นพลาสติกไงฮะ
ตายเลย
เป็นไร
นี่จานพลาสติก
พอแล้ว
โอเชฟ
มันเป็นจานอย่างรู้เลย
สงสารสามี
อ้าวล่ะ
พาตี
พิซซ่าเสร็จแล้ว แม่รอกินทำหน้าชะเง้อชะแงพ่อถ่ายรูป
เยี่ยม มาถ่ายให้หน่อย
เป็นวิดีโอพ่อ
กูสร้างกูสมก็ถ่ายไปเลยวิดีโอนะ
เฮ้เฮ้พูดอะไรก็ได้พ่อ
พูดอะไรก็ได้
ที่รัก จากนางก็ต้องสั่งเสียจะจากเมียที่รักของฉันจะจากนางไปกทม
ไปหาลูกรัก
พูดเลยญาติ ว่าลูกรักกูญาติเลย
มาคุณภรรยากุ้งกิ้งหยิบไปเลยแม่หั่นให้แล้วใช้ที่กูกิ้งกิ้งไปละ
เรามากินพิซซ่ากันนะคะ
อย่าให้อีมี่กับบักหลงกินเนอะ
มัมมัมมัมนะคร
อีมี่มันถ่ายัก็ที่
บ
เดี๋ยวเราจะเอาพิซซ่าแบบยืด
นะดูยืดยืด ยืด
ๆเอาชีละ
ยืด
อื
พิ
ม
พิซซ่า
อืม